เอาแล้วเก็บขยะนี่มันสิแล้วบ่ ขยะนี่สิเก็บแล้วบ่ ก็มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิครับเดี๋ยวสึกแสเขาไอ้อีเอ เดี๋ยวถึกแส เดี๋ยวถึกแสพี่พิมพ์ เบิ่งมันกวนเขาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเขากวดไปเบิ่ง ที่แล้วบ่ ผู้กวดกวดผู้ทับทับ นั่น แส่นะฮีดหลังนี่ เป็นอะไรพี่ป๋องคุณหนาวมากหรือไง ฮะ เดี๋ยวถึกแส่แส่อยุใส่น่ะฮีดเอานั่นน่ะ เริ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวถึกแส่เดี๋ยวถึกแส่ถึกแส่เขาถึกแส่เขาเอาแส่ แส่ แส่ อ่า หวนโอ้ย หวนโอ้ยเอาพูนสะไป สะไป อ่า มาที่นี่ละ เอาเลย อืม อ่ะนั่นนั่น เบิ่งเบิ่ง แต่ฮีดดากเลยน่ะนะ คันคันครับคันคัน คันคันครับคันคัน บายบ่เก็บครับคันครับ เกาดากครับเกาดากให้พี่พิมพ์เกาดากให้ บ่เก็บบ่เก็บอายบ่เก็บอาย อายอายบ่เก็บอายบ่เก็บอาย อายบ่เก็บอาย บ่เก็บอายขั้นขั้นครับเกาดากครับเกาดาก อาย เศษนิดหน่อยหนึ่งบ่เก็บดอก พ่อขั้นขั้นครับพ่อขั้นขั้น มาดิครับก็มาดิครับเอ้ย ระวังนะไอ้มีโชคมึงจะโชคดีตลอดไปไหม อ่าครับอ่าครับอ่าครับตังล่ำใส่เขาแล้วตังล่ำใส่แล้ว อ่ะ แสน้ำมือเขาได้ แสได้น้ำมือเขาเออนั่นน่ะเกาครับขั้นขั้นครับขั้นขั้น ขั้นขั้นครับขั้นขั้น ขั้นขั้นครับ เดี๋ยวครับ สวนโอ้ยเขาครับกวดไปมองได้ก็ทับมองนั้นละครับ อ่าครับ กวนไม่ทิมเลย กวนไม่ทิมพ่อมัน เฮ้ย นางติงข้อมันเบิ่งพิมพ์มันเป็นอย่างจัง กวนโอ้ยเขาแทะเขากวดไปทางไหนก็ไปทับของเขาทางนั้นเฮ้ย บักขี้กระตือจ้อย บวกของข้า บวกนี้พอดีพอเหมาะนะครับบวกนี้ เอาแล้วครับกระดึบไปแล้วครับเต็งไว้แล้วครับ บ่แล้วดอกขยะมือนี่ แล้วบ่แล้ว แล้วบ่แล้ว ไปเพิ่มไปเพิ่ม กวนโอ้ยกวนโอ้ยป๋อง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 ขาหลังขาหลังครับโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วนะป๋องนะ อ่ะปุ้ยปุ้ยนั่นไปซ่าของเขามาโอ้ย ตึกแสเขาแล้ว แสเขาแล้วพุ่น เฮ้ย พี่พิมพ์เว้ยแสหีดมันโลด เออเออนั่น บ่ยอมบ่ยอม บ่ยอม อืมถึกแสะ ถึกแสะ เสาของข้า เสาข้าใครอย่าแตะ อ่ะเบิ่งถอยดากกวนเขาเบิ่งไปกวนเขา เบิ่งไปกวนเขาเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งขา เบิ่งถึงขาขา เดี๋ยวเดี๋ยวมือมือหอบหอบแลน เดี๋ยว บักใดมันมาเต็งขานี่แม่ หัดชอบโอ้ยเนาะเออ ป๋องป๋องป๋อง ครับ ครับแล้วบ่แล้วมื้อนี้แล้วไม่แล้วจะสะอาดหรือไม่เออ ทำความสะอาดจะสะอาดหรือไม่หนังทับคอมันหนังทับคอมัน เออทับคอมันเลยพี่ทับคอมัน ทับคอมันเลย เออขึ้นชี้คอมันเลย
มันอยากที่จะถึงเลย
<laughs> อยากเล่นกวนพี่นะกวนหุ่นกวนเขาดีที่สุดเลยเบิ้งมือเขาเด้อ มือเขาพี่กวดไป นั่นนั่นเห็นบ่นั่นคุณดึงมา นอนนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ นอนเพื่อจะแย่งขยะ เสร็จบ่น้อมื้อนี้เนาะ โอ้ยถึกแสเขาซะเนาะโอ้ย ถึกแสก็บ่เก็บดอกครับพอคันคัน เอา แล้วพวกมันนี่เบิ่งไปเหยียบของเขาไว้ ไปเหยียบของเขาไว้โอ้ยโชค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  โอ้ย พวกนั้นเอาไว้ก่อนกวดตรงนี้กันเออเออนั่นเห็นบ่นั่น ไปหยิบของเขามาบอกไหนมา เออ เออ ขั้นขั้นครับเกาหลังให้ขั้นขั้นครับเซย ใส่เบิ้งแสเบิ้ง ใส่แสเส้นใหญ่สำใด นี่แสเส้นบักใหญ่ <laughs> ตี ตีพ่อคันขั้นนี่ล่ะเกาหลังเลิฟบอกว่าแค่คันคันพี่พิมพ์เกาให้หน่อยครับเกาตูดให้หน่อย แค่คันคัน เอาดิครับเอาดิครับเอาไหมครับ เอาไหมครับ เอาไหมครับเออถอยไม่สู้ถอยไม่สู้ โอ้ยเอ้ย เจอขาหลังแล้วนะพวกคุณเจอขาหลังแล้วนะครับ พวกคุณ คุณไม่กลัวกันหรือไง มาพี่มาพี่เลิฟเลิฟ เสร็จไหมเสร็จไหม เออ พอขั้นขั้นนี่ครับพอขั้นขั้น เกาดูดให้เร็วครับพี่พิมพ์เกาตูด เกาตูดเลยครับพี่พิมพ์มานี่แล้วมานี่แล้ว เสร็จไม่เสร็จเสร็จไม่เสร็จวันนี้เสร็จไม่เสร็จ อ่ะเสร็จหรือไม่เสร็จอ่ะเสร็จเอาเร่งรีบนาทีเร่งรีบเอาเอา ทำ ทำแข่งกับเวลา เอาแข่งเวลาครับแข่งเวลาไอ้ขายาวมันกวน ครับ ขายาวมันกวนครับ ดูมันมันนอนทับไว้ครับ ไปแล้วครับ ไอ้พวกลูกพี่นี่ก็เยอะแยะ พวกลูกพี่นี่ เต็มเลย love love เอาเอาแต่ท่านเอาแต่ท่านเร็วๆทำเวลา เร็วๆเร็ว เร็วๆเออมันอยู่แล้วมันอยู่แล้ว พิมพ์ มันมันมันพันหลักแล้ว เออ พิมพ์พิมพ์เร็วเร็วเร็วๆมันถอยมาแล้วเร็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 ว <laughs> มันเดินหน้าไปแล้วพิมพ์ มันเจ็บพังพูนเห็นบ่น่ะมันเกียร์กระยามันออกแล้ว ว่าแล้วว่าแล้ว รังแกเขาดีที่สุด แต่ฟาด เออเออเออเกาดาครับขั้นดีขั้นดีไม่แห้งครับพี่พิมพ์ ขั้นดีครับขั้นดีการข้อสะบอการข้อสะบอเออทั้งพี่ทั้งพี่ลบเด้อ การข้อสะบอการข้อบอการข้อบอพอบอยู่น้ำมา พอบอยู่นะเริ่มนะ มีไฟซอยนะ อาโชคนะโชคดีตลอดไปหรือเปล่าโชค โชคช่วย อย่าเป็นไอโชคเลือดนะ นี่คึกเลยครับ คึกเลยครับ มันคึกเหรอ คึกเหรอเอ้ย เป็นยังไง ไอ้พร้อมเอาละครับมันคึกมากเลย คึกมากเลย เอาไปแล้วนะพิมพ์ไปแล้วพี่พิมพ์ไปแล้ว แล้วพี่พิมพ์ก้านคอนะครับก้านคอนะครับ ไอ้โชคเลือดระวังนะ เออมึงจะมีโชคตลอดไปไหมโชค อ่าพวกนี้อยู่ อย่าใกล้นะครับอย่าใกล้รัศมีนะครับ อ้าวคึกแล้วคึกแล้ว โอ้เสาของข้าบกล้าส้นเสา งาน้อยบินไปแล้วนะครับแตกไปแล้ว ไม่รู้ว่าชนตรงไหน เอา เอ้ยแม่นะลูกแม่นะ หางสี่เจแดเหรอ ตกมันนะครับตกมัน ตกมัน คาขยันรถ เก็บขยะแม่ยังไม่เสร็จเลย ยังไม่เสร็จเลยเสร็จไปแล้ว หนึ่งลาย เหลือแต่คุณแม่พิมพ์ คุณลูกเสร็จไปแล้วเอากล้วยให้กินหน่อยเอากล้วยให้กินหน่อยตอนเช้าต้องได้กินกล้วย เอ้ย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 พี่ป๋องเดี๋ยวนะพี่ป๋องพี่ป๋อง พี่ป๋อง แม่ก็กินกล้วยไปก่อนห้องท้องห้องท้องเอาคุณลูกล่ะ คุณลูก คุณลูกสามหวีพอ กินกินพ่อกินพ่ออยู่ได้ รอรอกินรอกินของฝากจากอ้วนของเต็มเลย
ครับ
แล้วค่ะ
ครับ ครับสวย สวยสวย ขานะขา
โอ้ย ถ้าอยากแล้วบ้างให้น้องดีๆ รุ่นนี้ใส่ตะกร้าไม่ได้นะครับ รุ่นนี้ต้องปอนใส่มือแล้วก็วางให้กิน อ่ะปอนใส่มือน้องปอนใส่มือน้อง ดีกันนะพี่พิมพ์ดีกันนะพี่พิมพ์วันหนึ่งผมหยอกซื่อๆดอก ผมอยากกินกล้วยแห้งซื่อๆรักกันรักกันนะรักกันรักกัน
ว่าให้กระบอกหวานต่าง
ว่านเบาหวานขึ้นตาหิวกล้วยแห้ง แม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ พายเลิฟด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย